ที่นี่เกาะยอนะคะ การเดินทางมาเกาะยอมีสะพานติณสูลานนท์สองช่วงนะคะ เชื่อมเกาะยอกับฝั่งอำเภอเมืองสงขลาและอำเภอสิงหนคร ซึ่งเกาะยอจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองสงขลา ข้ามมาเกาะยอแล้วก็แวะชิมจำปาดะข้างทางกันนะคะ จำปาดะเกาะยอนะคะ มาถึงเกาะยอต้องทานจำปาดะนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ได้ลองลูกหนึ่งนะคะ สามกิโลค่ะ ประมาณ สองร้อยสี่สิบบาท เนื้อนุ่มหนาหวานฉ่ำ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านใกล้ๆกันนะคะ เป็นร้านเค้กจำปาดะค่ะ ร้านเค้กจำปาดะตั้งอยู่ริมถนน พอลงสะพานข้ามเกาะยอมา จะผ่านวัดแหลมพ้อ จะเห็นองค์พระนอนรูปใหญ่มาก เลยมาร้านจะอยู่ติดริมถนนฝั่งซ้าย ร้านโคโคโรเค้กนะคะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็ขนมค่ะ ขนมเค้กต่างๆมากมายที่ทำมาจากจำปาดะ ซื้อไปเป็นของฝากได้เลยนะคะ กล่องหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เรียกว่าจำปาดะขนุนค่ะ เค้กจำปาดะอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อนุ่มหวานไม่ใส่น้ำตาล ขับรถเที่ยวรอบเกาะยอกันนะคะ เกาะยอเป็นเกาะหนึ่งในตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งตั้งอยู่ในทะเลสาบสงขลาตอนล่าง มีพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ มีการตัดถนนลาดยางไปรอบเกาะ เกาะยอมีประชากรประมาณ สี่พัน คน ซึ่งแบ่งเป็น เก้า หมู่บ้าน ชมจันทร์ซีฟู้ดเป็นร้านอาหารที่ชาวท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ที่สงขลามายาวนานแนะนำนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ จานนี้เป็นไอ้คลั่งทะเลโหดนะคะ ปลากระพงทอดกระเทียม กุ้งอบวุ้นเส้น อันนี้เป็นแกงส้มปลาขี้ตังกับยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะมีไข่ปลาด้วย ปลาขี้ตังมีเฉพาะที่จังหวัดสงขลาเท่านั้นนะคะ ที่นี่ปลาทะเลสดๆขึ้นจากเรือประมงเลยนะคะ ปลาขี้ตังหรือปลาตะกรับ ยำมะเขือยาวซีฟู้ด มาดูวิถีชีวิตชาวเกาะยอนะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงของเกาะยอนะคะ หาดสมิหลาซึ่งเป็นสัญลักษณ์หรือแลนด์มาร์คของสงขลาอยู่ในเขตเทศบาลเมือง มีหาดทรายขาวที่ละเอียดมาก และมีโขดหินขนาดย่อมยื่นลงไปในทะเล มีรูปปั้นนางเงือกซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสัญลักษณ์ของหาด และจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเกาะหนูและเกาะแมวสวยงาม อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่อยู่หน้าหาดสมิหลาเลยนะคะ เป็นโรงแรมที่เรามาพักค่ะ ชื่อโรงแรม BP สมิหลา Hotel and Resort ทานอาหารเย็นที่ร้านสุจินดานะคะ ร้านอาหารขึ้นชื่อชาวท้องถิ่นแนะนำค่ะ สตาร์ทด้วยผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ปลาทรายทอดขมิ้นค่ะ น้ำพริกแมงดา เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ แกงเหลืองหรือแกงส้มปลาขี้ตังนะคะ ปลาขี้ตังเนื้อจะหวานและมันมาก อันนี้ไข่เต็มท้องทุกตัวเลยนะคะ อันนี้เป็นหม้อไฟแกงเลียงผักตำลึงกับเห็ด เด็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกที่หาดสมิหลานะคะ โรงแรม BP สมิหลานะคะ ภายในห้องนอนนะคะ ก็จะมีระเบียง ด้านนอกระเบียงจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของทะเลสาบสงขลา มองเห็นเกาะหนูเกาะแมว แล้วก็หาดสมิหลา ทั้งหมดเลยค่ะ สวยงามมาก นี่เป็นบรรยากาศตอนหกโมงเช้านะคะ นางเงือก เกาะหนูเกาะแมวนะคะ ก็จะมีลายอาหารเช้านะคะ ห้องพักก็รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ดีมาก แน่นมากเลยค่ะ อิ่มกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นโซนสลัด ผักรวม แล้วก็ผลไม้สด เมนูไข่ก็จะสั่งได้เลยนะคะ จะเอาไข่ดาว ไข่ลวก สแกรมเบิลเอ็กหรือออมเล็ต ห้องพักคืนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเองค่ะ สำหรับสองท่าน และมีอาหารเช้าด้วย โรงแรมดีมากเลยค่ะ ได้รับการแนะนำมาจากคนท้องถิ่นที่สงขลาเนี่ยแหละค่ะ มีสระว่ายน้ำกว้างขวางมากเลยนะคะ อยู่หน้าหาดเลยค่ะ นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้